YouTube Channel หนึ่งศูนย์หนึ่ง ใหม่ล่าสุดสอนปรับแต่งหน้าช่อง YouTube ให้ดูสวยงาม บนคอมพิวเตอร์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minova ไอ ที ยี่สิบห้า ชั่วโมงผมไผ่นะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการปรับแต่งหน้าช่อง YouTube ของเรานะครับ ให้ดูสวยงามนะครับ แบบนี้นั่นเองนะครับ เพื่อนๆสามารถกดตัว ไอ ขวามือบนของคลิปนี้นะครับ จะมี playlist สอนวิดีโอนะครับ ตามนี้เลยนะ มากมายนะครับ หลายซีรีส์ สี่ร้อยห้าสิบ ตอนบวกๆนะครับ ไปติดตามชมกันได้นะครับ ด้านล่างก็จะมี playlist นะครับที่สร้างก็กดกดกดเข้ามาครับนะ กดเข้าไปดูได้นะ ตามนี้เลยนะจ๊ะ มาก็เปิดหน้า dashboard แบบนี้ไว้นะครับ จากนั้นให้เราเลื่อนนะครับไปด้านซ้ายนะครับ หาเมนูคำว่าการปรับแต่งนั่นเองนะฮะเป็นรูปไม้คทากายสิทธิ์นะฮะ กดเข้าไปเลยนะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ การปรับแต่ง ช่องนะฮะ ให้เรานะครับสังเกตนะครับ เนี่ย Spotlight Video นะครับ คือการโชว์นะครับ แบบไม่ติดตามกับติดตามนะครับ เราสามารถกดจุดสามจุดนะฮะที่อยู่ด้านหลังของทั้งสองช่องนี้ได้นะครับ สามารถเปลี่ยนวิดีโอก็ได้นะครับนะ ถ้าคลิปของเพื่อนๆมีจำนวนเยอะก็พิมพ์ค้นหาได้นะครับ อย่างเช่น YouTube นะครับ ผมก็พิมพ์ YouTube ไปนะครับนะ สอน YouTube ก็น่าจะ แปดสิบ กว่าตอนแล้วอะเออนะ พื้นฐานนะครับนะ แล้วก็มีการสอบใบอนุญาตของ YouTube ก็นะ เก็บเกือบหมดนะฮะ บางบาง ใบก็ไม่ยอมให้ <laughs> ใบอนุญาตด้วยนะ เออ ก็ ก็นะ ก็ไปติดตามชมกันได้นะครับผม มาต่อมานะครับคือ ส่วนที่แสดงนั่นเองนะครับ ก็คือส่วนตรงนี้นะครับเนี่ยฮะ สังเกตนะ ตรง playlist ที่เป็นแถบยาวๆนะครับ ก็จะมาให้เราปรับแต่งตรงนี้นั่นเองนะครับผม เราสามารถกดที่ เพิ่มส่วนนะครับ ที่อยู่ตรงด้านหลังนะ ก็จะมีครับหลายแบบเลยนะครับ จะสามารถเลือกเป็น playlist เดี่ยวก็ได้นะครับเนี่ย playlist เดี่ยวก็จะ เลือกมานะครับว่าเราจะเอา playlist อะไรนะครับมาโชว์นะครับนะอย่างเช่นนะครับกด playlist เดี่ยวมานะครับก็จะโชว์มาด้านหลังแบบนี้นั่นเอง ถ้าเราไม่พอใจนะครับ กดที่จุดสามจุดด้านหลัง แล้วก็กด นะครับรูปถังขยะ ดำส่วนออกได้เลยนะครับนะ หรือจะมีอีกแบบหนึ่งที่ทำหลายๆ playlist นะครับ ก็คือ เพิ่มส่วนนั่นเอง แล้วก็ นะครับ playlist หลายรายการนะครับนะ กดเข้ามานะครับ แล้วก็สามารถ เลือกได้เลยนะครับเนี่ยฮะ playlist ของผมที่สร้างไว้นะครับ กี่อัน ก็จำไม่ได้นะครับ มันเยอะมากครับ ปีกว่านะ <laughs> นะครับนะทำจนคนบ่นนะว่าทำเยอะทำไมอ้าวถ้าไม่ทำเยอะแล้วจะผ่านช่องไหมเนี่ยฮะไอคนที่ไม่ทำมันไม่รู้หรอกเออนะทำหนึ่งคลิปสองคลิปสามคลิปสิบคลิปยี่สิบคลิปมันจะผ่านก็เออก็เอาที่สบายใจนะคะนะเออแต่ผมสี่ร้อยกว่าคลิป <laughs> กว่าจะผ่านนะเออนะฮะเนี่ยอาติ๊กไปนะครับว่าจะเพิ่มอะไรบ้างนะครับเราสามารถปรับนะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็ได้นะครับเมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับกดเสร็จสิ้นได้เลยนะฮะดูด้านล่างนะครับเนี่ยเนี่ย playlist หลายรายการด้านล่างนะครับเนี่ยเราสามารถกดจุดครับสามจุดนะครับเนี่ยกดแก้ไขเนื้อหานะครับได้นะแล้วก็เปลี่ยนชื่อตรงนี้นะครับคำว่าอะไรดี test แล้วกันเนาะไม่ต้องคิดเยอะนะฮะนะ test นะครับกดเสร็จสิ้น จากนั้นเมื่อพอใจแล้วปรับนะครับเนี่ยปรับเยื่อนได้นะครับปรับขึ้นลงก็ได้นะจ้าอุ้ยนะครับ <laughs> test อยู่ไหน <laughs> นะลงมาลงมา <laughs> นะครับจากนั้นพอใจแล้วกดที่ขวามือสุดเลยครับกดปุ่มสีฟ้าบนนะกดเข้าไปนะครับรอแป๊บหนึ่งนะระบบจะทำการเซฟนะจ๊ะให้มาดูที่หน้าต่างนะช่องเราครับกด refresh สักหนึ่งทีนะครับเมื่อกดมาแล้วนะครับมาดูคำว่า test นะครับมาไหมมาไหมนะหาว่ามาไหมอ้าวทำไมไม่มาทำไมไม่มากด reset สักอีกสักหนึ่งทีมาเออนะครับเราต้องให้มาสิให้มาสิเออทำไมไม่มานะครับลองดูสิสูงสุดถึงสิบส่วนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอ้าวอ่า refresh อีกสักทีหนึ่งเนี่ยครับความพร้อมไม่มีอยู่จริงนะเออนะจ๊ะบางทีระบบนะครับไม่ยอม refresh ให้ฮะนะไม่ยอมมาทำไงดีไม่ยอมมาทำไงดีก็มีวิธีนะครับก็คือการลบสัก playlist หนึ่งแล้วกันนะฮะเราชอบ test นะครับเอา playlist ไหนที่นะครับนะนี่ครับบางทีอาจจะไม่ยอมนำแสดงนะฮะเพราะว่าอาจจะเกินสิบหรือเปล่า <laughs> นะฮะนะ โอเค เนี่ย test มาแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ test มาแล้วนะ โอเคนะครับ ตามนี้เลยครับ ต้องลองนะครับ แล้วอะไรหายไป <laughs> เดี๋ยวค่อยไปแก้กันอีกทีนะจ๊ะ โอเค นะครับ ก็นะ ด้าน Layout นะครับ ก็แก้ไขไปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ มาดูส่วนต่อมานะครับ การแสดงแบรนด์นะครับนะฮะ เราสามารถเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ก็ได้นะครับ อ่านตามนี้เลยนะจ๊ะนะครับ รูปแบรนด์ก็คือรูปแถบนะครับ ด้านบนนะครับนะ ก็ไปปรับแต่งดูนะครับนะ ด้านล่างคือลายน้ำนะครับ ที่ขึ้นตรงวิดีโอนั่นเองนะครับ ก็สามารถปรับแต่งได้นั่นเอง โอเค ต่อมาข้อมูลพื้นฐานนะครับ เราสามารถใส่ได้เต็มที่นะครับนะใส่ภาษาก็ได้นะครับนะใส่ลิงก์ก็ได้นะครับ ตามนี้เลยไปเล่นดูนะจ๊ะเนี่ยเพิ่มลิงก์ก็ได้นะครับ ลบก็ได้นะจ๊ะ มาก็ประมาณนี้นะครับ พอเราแก้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีตามนี้นะครับเนี่ยหน้าแรกนะนะเกี่ยวกับนะครับเนี่ยสำคัญสำคัญนะครับ โอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ